GMM แถลงด่วน หลังโดนแอบอ้างชื่อ หลอกซิงซิงนักแสดงจีน GMM Grammy โพสต์ข้อความลงในแอปพลิเคชันเหวยป๋อ สืบเนื่องจากกรณีโดนแอบอ้างชื่อ หลอกลวงซิงซิง นักแสดงชาวจีนโดยระบุว่า หมายเหตุคำเตือนเกี่ยวกับการแอบอ้าง เป็นบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน บริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน บริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำกัด และบริษัทในเครือ บริษัทต้องการชี้แจงข่าว ล่าสุดที่แอบอ้างเป็นบริษัท เพื่อหลอกลวงดารานักแสดงชาวจีน บริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ บริษัทขอย้ำว่ากระบวนการคัดเลือกศิลปิน และนักแสดงของเรามีความโปร่งใสและปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เราจะไม่ติดต่อบุคคลใดๆ ผ่านช่องทางส่วนตัว และจะไม่ขอให้ผู้สมัครรายใดจ่ายค่าธรรมเนียม บริษัทขอแนะนำให้ประชาชนไม่เชื่อในข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และตรวจสอบข้อมูลผ่านช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการของบริษัทเท่านั้น ฝ่ายกฎหมาย GMM Grammy จำกัดมหาชน GMM ที วี จำกัด และบริษัทในเครือ ด้านความคืบหน้าของซิงซิง ล่าสุดมีรายงานว่าตัวซิงซิงถึงไทยแล้ว หลังจากนี้จะเข้าสู่คณะกรรมการชายแดนท้องถิ่น ไทยเมียนมา เอ็ม อาร์ เอ็ม เพื่อคัดแยกเหยื่อการค้ามนุษย์หรือไม่ เพราะถ้าไม่เข้าข่ายจะเข้าสู่กระบวนการคุ้มครอง แต่หากสมัครใจตำรวจก็จะตรวจสอบรายละเอียดว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการอย่างไร เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ ครอบครัวเข้าไปแจ้งความเมื่อวันที่ สาม มกราคม จากนั้นจึงมีการประสานมาที่ทางการไทย จากการตรวจสอบจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง พบว่าซิงซิงรู้ตัวตั้งแต่แรกว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปทำงาน แต่ยังไม่ทราบว่าทำงานประเทศใด ถึงสนามบินสุวรรณภูมิตีสาม จากนั้นจึงว่าจ้างรถ ห้าพัน บาท ไปลงรถที่ห้างสรรพสินค้า แมคโครแม่สอด ก่อนที่จะมีรถกระบะไฮลักซ์รีโวสีเทา ของกลุ่มชาติพันธุ์ เข้ามารับตัวข้ามไปทางช่องทางธรรมชาติ ในราคา สองพัน บาท โดยเป็นเงินโอนจากฝั่งเพื่อนบ้าน จากการสอบปากคำคนขับรถก็บอกว่ามีการทักทายด้วยความเต็มใจ ก่อนจะพาไปที่ช่องทางธรรมชาติ ไม่ทราบว่าบริเวณไหน ก่อนที่จะมีการประสานงานจากทางการไทย และได้ช่วยเหลือตัวซิงซิง ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการกล่าวอ้างบริษัท GMM Grammy เป็นเพียงการกล่าวอ้าง หลังจากนี้ตำรวจจะสอบปากคำและนำตัวซิงซิงกลับเข้ากรุงเทพพร้อมกับตัวเองทันทีสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ